ทเวนจัง ทเวนจัง เต้าเจี้ยว ซัมจัง ซัมจัง น้ำจิ้มเกาหลี โคซูจัง โคซูจัง ซอสพริกเกาหลี รามยอน รามยอน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป คงกิดบับ คงกิดบับ ข้าวเปล่า พับ พับ ข้าว ชันพัน ชันพัน กับข้าว เครื่องเคียง คุณมันดู คุณมันดู เกี๊ยวทอด จาจังมอน จาจังมอน บะหมี่ราดซอสดำ คิมบับ คิมบับ ข้าวห่อสาหร่าย ต็อกโบกี ต็อกโบกี แป้งต๊อกผัดซอส ซัมเกทัง ซัมเกทัง ไก่ตุ๋นโสม ซัมกะยับชัน ซัมกะยับทัน หมูสามชั้น แนมยอน แนมยอน บะหมี่เย็น คิมชีจีแก คิมชีจีแก แกงกิมจิ จำปง จำปง บะหมี่เผ็ด ชุนแด ชุนแด ไส้กรอกเลือด คุกชู คุกชู ก๋วยเตี๋ยว มียอกกุก มียอกกุก ซุปสาหร่าย ซับแซ่ ซับแซ่ ผัดวุ้นเส้น แฮปชัน แฮปชัน ข้าวสารใหม่ ต๊อกกุก ต๊อกกุก ซุปต๊อก ชงพยอน ชงพยอน ขนมไหว้พระจันทร์ วาจา วาจา ขนม อาอีซือครีม ไอศครีม ทัก ทัก ไก่ แซงซอน แซงซอน ปลา มุนโกกี มุนโกกี ปลา โคกี โคกี เนื้อ ทแวจิโกกี ทแวจิโกกี เนื้อหมู โซโกกี โซโกกี เนื้อวัว